นักเรียนครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีหลากหลายชนิดนะครับ แต่ที่โรงเรียนเราเนี่ยเก็บรวบรวมสะสมไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ วันนี้ครูมีภาพมาให้นักเรียนได้ดูนะครับเรียนลองดูแล้วลองคิดตามนะครับว่านักเรียนได้รู้จักสิ่งเหล่านี้หรือไม่สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอะไร
เสื้อครับ
บังแดดค่ะ
ตรงนี้ทำด้วยไม้ไผ่ ถักเชือกนะครับ เราใช้เป็นที่บังตาหรือที่เรียกว่ามู่ลี่นะครับชิ้นต่อไปนี้เป็นอะไรครับ ไม้คานไม่ใช่ทำอะไรครับ เอ่อหาบของนะครับวัตถุโบราณเหล่านี้ เกี่ยวข้องยังไงกับวิถีชีวิตของผู้คนในอำเภอสวนผึ้งนะครับเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูของจริงในพิพิธภัณฑ์ของโรงเรียน ด้านนี้เนี่ยเป็นประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็องค์ประกอบของพิพิธภัณฑ์ของเราว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวของชาติพันธุ์ในสวนผึ้งแล้วก็แหล่งโบราณคดีที่สวนผึ้งของเรามีนะครับแล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ในยุคสมัยต่างๆ มาถึงจุดนี้นะครับเป็น เครื่องปั้นดินเผายุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับนักเรียนดูสิครับว่ามีอะไรบ้างที่นักเรียนคุ้นตาหรือว่าเคยรู้จักหรือเคยเห็น
เนี่ยค่ะหนูเคยเห็น
เนี่ยค่ะ
หนูคิดว่ามันเป็นคล้ายกับหม้อหม้อ
อ่าแล้วมันต่างหรือว่าเหมือนกับหม้อที่เราเคยเห็นในปัจจุบันไหม
ลายค่ะ
ต่าง ต่างลายค่ะรูป
ตรงไหนครับ
ลายลวดลาย
ทรง
อ่า
แล้วก็ แล้วก็เนื้ออะไรอ่ะ
การที่พาเด็กเข้าไปชม ในแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ทำให้เขาเห็นสิ่งที่บางบางสิ่งเขาอาจจะเห็นแล้วบางชิ้นเขาอาจจะยังไม่เห็นหรือรูปภาพบางรูปภาพเขายังไม่เคยรู้เรื่องนะครับมันก็จะเกิดคำถามเกิด แลกเปลี่ยนกันนะครับระหว่างเพื่อนนะครับหรือบางทีก็ถามครูนะครับ ทางครูก็ กระตุ้นให้เขาเนี่ยอยากที่จะเกิดความ อยากรู้อยากเห็นอยากไปค้นคว้าต่อนะครับในที่สุดเขาก็ มีมติกลับมาถกเถียงกันมาระดมความคิดร่วมกันว่าเขาจะเอาเรื่องอะไรวัตถุชิ้นไหนหรือว่าภาพภาพใดที่เขาจะลงไปสืบค้นในแนวลึก
ผ้าถุงเนี่ยค่ะหนูเคยเห็นยายแถวบ้านใส่อะค่ะ
อ่า
มันน่าจะเป็นชุดของชาวเผ่ากะเหรี่ยงใช่ไหมคะอาจารย์
เหมือนที่บ้านเธอไหม
ก็เหมือนค่ะ
แล้วที่บ้านเธอเรียกอะไรอ่ะ
ชุดกะเหรี่ยงค่ะ
เออกะเหรี่ยงกลุ่มไหน
โผงค่ะอาจารย์
สิ่งที่นักเรียนอยากจะเรียนรู้ตรงนี้นะครับ อยากจะให้นักเรียนเลือกขึ้นมานะครับ รวมทั้งที่ครูพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็นำมา รวมกลุ่มกัน แล้วก็ไปศึกษาหาคำตอบนะครับ นักเรียนช่วยบอกครูหน่อยว่านักเรียนจะไปหาคำตอบได้จากที่ไหนบ้างนะครับ นักเรียนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับชิ้นที่นักเรียนเลือกนะนะบ้างนะครับ แล้วมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง
เธอสนใจเนี่ย
อืมเราสนใจคิดว่าไง ดีไหม
เราว่ามันยากไปนะ
แต่เราสนใจเนี่ยเราว่ามันมันน่าลองมันน่าคิดค้นมากกว่า
อ๋อช่วงออกช่วงวันออกพรรษาเหรอ
อืม
เออเราว่าก็ดีมันเป็นเรื่องทางศาสนา ความเชื่อด้วย
นะตกลงคือเราจะเอาชุด
บ้านกุ้งนางก็ทอได้ใช่ไหมส่วนบ้านเรายายเราก็มี อืมแล้วเราก็หาได้ง่ายด้วยท้องถิ่นเรา งั้นเราก็อย่างนั้นเนาะ สรุปตกลงนะ
ในกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะเลือกสิ่งที่สนใจนะครับแล้วก็มานั่งถกเถียงกันมานั่งให้เหตุผลกันว่าทำไมจึงสนใจอันนี้ชิ้นนี้ และในที่สุดก็ เหตุผลมาเป็นอันดับหนึ่ง
กิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็น นักเรียนเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะคะมันขึ้นความสำคัญอยู่ที่การวางแผน อาจารย์วางแผนการสอนในขั้นแรกเริ่มเลยอาจารย์ใช้วิธีสร้างแรงจูงใจให้เด็กโดยใช้ให้เด็กนักเรียนเนี่ยดูรูปภาพโบราณวัตถุต่างๆ พอดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งให้รู้ว่าอันนี้นะมันมันอยู่ในชุมชนของเราหรืออะไรต่างๆเด็กๆมีแรงจูงใจที่ดีเนี่ยเด็กจะอยากเรียนนะคะถ้าต่อจากนั้นพออยากเรียนแล้วถ้ามีการกระตุ้นเสริมเข้าไปอีกเด็กก็อยากจะ รู้มากขึ้น
ครับเรียนครับวันนี้ครูจะพานักเรียนทำโครงงานประวัติศาสตร์นะครับ การทำโครงงานวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีขั้นตอนนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเอาเรื่องใกล้ๆตัวของเรานี่แหละครับมาเป็นหัวข้อเช่นเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น หรือประเพณีที่โดดเด่นในหมู่บ้านเรา
แต่เดิมอ่ะเขาใช้กันเยอะอ่ะเขาจะมาแต่สมัยเนี้ยแบบมีเทคโนโลยีเข้ามาเขาก็เลยแบบไม่ค่อยใช้กัน ก็มีแต่มีแต่คนแก่ที่จะใช้กันเป็นส่วนน้อยแล้วอะ ถ้าการค้นหาข้อมูลก็ถ้าจากอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมีข้อมูลมากเพราะว่า เราต้องไปถามจากแบบคนผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมากกว่าถึงจะได้ข้อมูลเยอะ
เราเรื่องประวัติแห่งชาติเราก็น่าจะรู้นะเพราะว่าเราก็อยู่ในกลุ่มชนนั้นเหมือนกัน
งั้นตกลงเราเอาแห่ชาติเลย
โอเคนั้นเราเอาแห่ชาติละกัน
ง่ายดี
ประเพณีแห่ชาติ ก็มีประวัติความเป็นมา
ประวัติอ่ะมีประวัติความเป็นมา
ผู้ ผู้ให้ข้อมูล
แล้วก็ประโยชน์ ประโยชน์ในการใช้
จุดประสงค์ด้วย
เราไปหา
ก็คนเฒ่าผู้ใหญ่คนแก่
อ่าผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ให้ข้อมูลไหมอ่ะ อ๋อประวัติก็ได้เล่า
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเราก็ต้องยั่วยุเขาว่า หลังจากที่เธอเลือกเรื่องได้แล้วเนี่ยเธอจะไปหาข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยได้จากใครบ้าง ที่ไหนนะครับก็ต้องวางแผนกันพูดคุยกันว่าเธอจะไปหาข้อมูลตรงนี้จากใครเขียนไว้เลยครับระบุไว้เลยครับทั้งบุคคลสถานที่นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อที่จะสะดวกและง่ายนั่นก็คือเป็นการวางแผนการทำงานร่วมกันนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวหนูจะมาถามพี่เขาหน่อยนะคะ
ทำอะไรจ๊ะ
เกี่ยวกับชุดกะเหรี่ยงที่พี่ใส่เนี่ยค่ะ
พี่คะชุดกะเหรี่ยงนี่มีมานานหรือยังคะ
มีนานแล้วจ้ะ มีตั้ง ปู่ย่าตายาย ตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดนู่นแล้วเนาะ เขามีตั้งนานแล้ว
อ๋อถ้าเกิดเราอายุยังไม่ถึงสิบห้าเราก็ใส่ไม่ได้ต้องใส่ชุดสีขาวชุดสีขาวยังไงอะคะพี่ เป็นอย่างนี้ปะคะเป็นเสื้อหรือว่า
สีขาวที่เขาใส่ขาวๆ
ที่ยาวชุดกระโปรงเลยปะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ แล้วแล้วอย่างนี้เรียกว่าลายอะไรคะพี่
ไม่ใหญ่เสือโคร่ง
อ๋อนี่ลายเสือโคร่ง
ใส่ได้ตามปกติถ้าเราจะใส่เหมือนสมัยก่อนนะ
แต่ถ้าถ้าทุกวันนี้ค่ะ
ทุกวันนี้ ซื้อผ้าถุงกระไทยนี่ซื้อแล้วก็นุ่งได้สบายนี่กว่าจะได้นุ่งนี่แต่ละผืนแต่ละผืน
เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้
อ๋อนี่ผ่าทีแรกเป็นเป็นรามอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เอามาผ่าเป็นเป็นซี่อย่างเงี้ยแล้วก็จากต่อ
ซี่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ฮะเออใช่
เกิดมาเนี่ย เห็นพุ่งกองนั่นเนี่ยเขาทำเนี่ยฉากเนี่ย
นิดหน่อย คือแบบอ้างหมี่ก็อ้อมหมี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยก็จะพูดแบบอ้างหมี่
เออ
กะหลังก็แบบอ้อมหมี่
อ้อมหมี่
พวกน้าพวกเราได้ข้อมูลอะไรบ้างจากที่พวกเราไปถามเพื่อนเมื่อกี้นี้มันครบหรือยัง มันยังไม่ครบนะ
ความเป็นมา สิ่งที่เราอยากรู้อะไรเพิ่มเติม
พวกราคาอะไรแบบนี้เออแล้วก็ ความคงทนต่อการใช้งานใช้ได้สักกี่ปีอะไรประมาณเนี้ย
กรณีที่เขาลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลแล้วนะครับเขาก็กลับมารวบรวมข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาถกเถียงกัน อะไรผิดอะไรถูกอะไรจริง อะไรไม่จริงนะครับเมื่อเขาเลือกแล้วเนี่ยเขามีอาจจะมีปัญหาในการทำงานกลุ่มนะครับเขาทำไม่ได้ คุณครูก็คงจะต้องลงไปช่วยเขาตรงนี้นะครับจะต้องไปเพิ่มตรงไหนตัดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บอกช่องทางเขานักเรียนก็จะไปสืบหาค้นคว้า เพิ่มเติมนะครับแล้วอาจจะทำให้นำไปสู่การเลือกตัดสินใจที่ดีขึ้น นักเรียนครับหลังจากที่พวกเราแต่ละกลุ่มนะครับได้เลือก อุปกรณ์หรือว่าวัตถุโบราณในห้องพิพิธภัณฑ์นะครับและนักเรียนก็ไปสืบค้นยังชุมชนของนักเรียนนะครับตอนนี้เนี่ยครูจะให้ตัวแทนกลุ่มนะครับมานำเสนอ
พิธีการแห่ฉัตรนะคะ จุดประสงค์ก็มีหลักก็คือมีการมีโอกาสได้แบบ ขอขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายค่ะ แล้วก็ เป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์มันได้สูญหายไปเมื่อ ยี่สิบ ปีค่ะ มีการหายไปรุ่นนั้นนะคะ เพราะว่า สิบ ปี ปัจจุบันก็ สิบ ปีข้างหน้าก็มีการฟื้นฟูขึ้นมาอีกทีค่ะ
ค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มดิฉันนะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับแผนผังช่วงเวลานะคะของชุดกะเหรี่ยงค่ะเราจะเริ่มจากช่วงแรกนะคะคือ ช่วง วิถีชีวิตนะคะก็จะเป็นประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะเพื่อนๆการที่ชุดกะเหรี่ยงเนี่ย เกิดขึ้นมาได้นะคะเนื่องจากพวกเขาปลูกฝ้ายกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเขาจะใช้เวลาว่างจากการที่ทำไร่ทำสวนเสร็จแล้วจะใช้เวลาว่างในการทอผ้าค่ะซึ่งจะให้เป็นเอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงเลยนะคะ
บางโรงเรียนบางชุมชนอาจจะมี ภูมิปัญญาวัตถุโบราณโบราณสถานโบราณวัตถุมากมายแต่บางแหล่งเนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่เด็กๆก็สามารถเรียนรู้ได้ พิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตเนี่ยนะครับเช่นสวนป่าหรือว่า นาข้าวหรือว่า ไร่นาสวนผสมอะไรเป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องกับผู้คน ทั้งในอดีตสืบสานมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมว่ามันมันคือกระบวนการเรียนรู้ที่สามารถ สืบค้น ศึกษาความรู้ได้หมดเพราะฉะนั้นอยากจะย้ำว่าโรงเรียนหรือชุมชนที่มีหรือไม่มีสื่ออุปกรณ์เหล่านี้ก็ดีนะครับ ท่านก็สามารถเชิญชวนเด็กกระตุ้นเด็กให้เรียนรู้เรื่องราวในท้องถิ่นของท่านโดยการทำ โครงงานประวัติศาสตร์ได้ทุกที่ครับผมยืนยันครับ
ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยสำหรับตัวเองคิดว่าสำคัญมากเริ่มต้นเราควรจะรู้จักตัวเราเองแล้วก็สิ่งที่รอบตัวเราซะก่อนก่อนที่เราจะไปรู้อะไรที่กว้างขึ้นมาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกภูมิใจในความเป็นมาของเรานะคะถ้าเราได้รู้จักท้องถิ่นของตัวเราเองได้ดีที่สุดก็เท่ากับเรารู้จักตัวเราเองว่ามีมีข้อดีข้อด้อยตรงไหนแล้วก็มีอะไรที่น่าภาคภูมิใจมีอะไรที่เราจะต่อยอดเช่นในด้านภูมิปัญญาเนี่ย เพื่อว่าให้ท้องถิ่นนำความเจริญมาสู่ท้องถิ่นของเราต่อไป
หนูเคยคิดนะคะว่าของใน พิพิธภัณฑ์นะคะเป็นเพียงของเก่าของโบราณนะคะที่นำมาจัดแสดงให้เราได้ชมกันแค่นั้นนะคะ แต่กลุ่มของหนูนะคะได้ทำเกี่ยวกับชุดกะเหรี่ยงนะคะแล้วก็ได้ลงพื้นที่เองจริงๆค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่า ของเพียงชิ้นเดียวเนี่ยจะสามารถเล่าเรื่องราวในอดีตนะคะให้เราได้มากมายขนาดนี้นะคะดิฉันจึงคิดว่า ของในพิพิธภัณฑ์นะคะทุกชิ้นนะคะเป็นของมีชีวิตแล้วก็มีคุณค่ามากค่ะ
โครงงานเนี่ยนะคะมันมีคุณค่าและให้ประโยชน์กับเด็กมาก เป็นการทำงานร่วมกันของเด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็จะพบองค์ความรู้อื่นๆ นอกเหนือจากองค์ความรู้ที่เราต้องการเราแอสไซน์เด็กไปเนี่ย ได้มากขึ้น ครูหรือโรงเรียนสามารถจัดการสอนการเรียนการสอนได้ คือไม่ต้องทั้งหมด แต่ว่าต้องมีมีบ้างที่เราต้องศึกษาวัฒนธรรม หรือว่าประเพณีหรือว่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับท้องถิ่นของเรา อันนี้ของชุมชนนั้นๆน่ะคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าทำนะคะ
ผมเชื่อว่าหลังจากที่เขามีความเข้าใจสามารถคิดเชื่อมโยงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนผู้คนข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นมันน่าจะเกิดจากผลพวงของการเอาสื่อในโรงเรียนคือตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับนำไปสู่กระบวนการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าสิ่งที่มีเข้าของเครื่องใช้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ทำให้เขารักท้องถิ่นแล้วก็เป็นสื่อในการเรียนการสอนที่สร้างความสำเร็จในกระบวนการคิดการเรียนการสอนครั้งนี้ครับ